เพิ่มเพิ่มไขมันนะเพิ่มเนียงเพิ่มไขมันนะขอบคิน้อง

pun <coughs> ni ごはんにまずはビールで。<noise> <noise> <noise> วันดนี่หันแล้เบิรจุร่าคงเราของวาก็สิเบิดแล้วแล้ก็สิแปลเอางัวาแล้หันเทินนาม่เห็นคน้วเ่นแล้วก็้องมันสีไปขายกูเขาอะ่เขายูทูบเนี่ยโอ้โ่ายก็ยิ่ง่ไอกในยูทูปเจยว่เออเปยังดอกอซื้อสนทนาภาษาข่าวๆนี ยุบยังกอกินเงีเงห้ากินเผาเงี้งห้าวเบาเหลืองเพลินนะกินความตสวโความเพลินบอก้าเงินบางนาบอเห็นแจกก้วมเพลินหัวใจเขากันมั่นนะเปลี่ยนคำว่าฟ้าเงินบางนาต้องจากควมเพลินกวมเืินอย่าไปเห็นมหาที่ก็เอาล่าเป็นมีจาน์จ็เป็นเนียง ตัวนางนั่นเสียสิบเอ็ดขวดไปซองฟองขวดไปซองฟองผุนใหญ่ขังบ้านว่าสั่นบอแมนอันไปเบิ้งหอดอันันทนะเฮ้ยไปเบิ้งหอดอันันทนาเอ๋อมอนตัวมันบางแง่อันเหื้อนเขาเป็นสันเป็นสีฮะเรื่องพวกเขากับบ้านเขาหนูโล่กหนูเด็กเงี้ยก็ยังไปมีจยางเขานะเป็นเรื่องของเขามีอะไรเข้ามาคนมาอยู่ซื้อเนาะอยากสร้างคาเซ่อยากเวไม่อยากก้องกาเซ่เขา